สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Grafton Farmhouse กันนะฮะ นี่นี่อ่าเบเกอร์อยู่ไหนอะเบเกอร์อยู่ชั้นสองนะครับ โอเค ด้านในสุดเลย quest ก็จะมี Ghost Event ใช้กางเขนแล้วก็ใช้ parabolic นะครับไป อ่าผมจะเอาไฟฉายแท่ง ยู วี แล้วก็กล้องนะครับไปเข้าไปเลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเปิดเบเกอร์ก่อนครับ แล้วก็ค่อยเริ่มหาของเล่นแล้วก็ เอ่อหากระดูกนะครับ เปิดเลยครับ สองดวงแรกสำคัญมาก มา ถ้าผีปิดทีหนึ่งนี่อาจจะต้อง อ่าเสียเวลาเดินสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะ เปิดเลยครับ โอเค ข้างในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีไม่มี ออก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  โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเช็ควูดูก่อน วูดูอยู่ห้องนี้ เนี่ยเนี่ยห้องนอนเด็กเนี่ย อ่า ไม่มีนะครับ โอเค กระดูกล่ะ เอ่อ กระดูก กระดูกไม่มีนะห้องนี้ นี่นี่ทุกคน ตรงนี้แอบได้ เนี่ย ตรงนี้แอบได้ อ่า แอบได้นะตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงชั้นล่างดีกว่า เอ้ย แล้วห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำไม่มีครับ โอเค ผมอาจจะฟืดฟัดนะ ผมเป็นหวัด ตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่ ฟืดฟัด ฟืดฟัด ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เอ่อ ในครัว ไหนดูสิ หาของเล่นแล้วก็หากระดูกไปในตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็แอบได้นะ มุมเนี้ย แอบได้ แอบได้ ไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องโถงสิ ด่านนี้อาจจะวางกางเขนยากเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าด่านมันกว้างนะครับ กางเขนและเป็น tier หนึ่งด้วย อ่า ยากเลยครับทีนี้ ผมบอกเลย โอ้โห ไออูจาก็ไม่ใช่ครับ โอเค มีมุมแอบมากมายเลยเนี่ย แอบได้ครับ แต่ผมไม่แอบเพราะผมจะจุก เพราะแอบมันไม่รู้อะไรไง แต่ถ้าจุกอะมันจะรู้ว่า เออ ไอตัวเนี่ยมันเป็นแบบไหน อ่า วิ่งเร็ววิ่งช้ากระพริบปกติหรือกระพริบไม่ปกติอะไรก็ว่าไป หรือมันอาจจะสลับร่างอ่ะเป็นโอบาเกะอะไรมันก็จะรู้เลยครับ ถ้าแอบเราไม่รู้อะไรนะ รู้แหละแต่มันจะไม่ชัดเจนเท่าตาเห็น แอบมันได้แค่ฟังเสียงนะ ฟังเสียงอย่างเดียว แต่ฟังเสียงก็ไม่ใช่ทุกอย่างเข้าใจไหม ต้องเห็นทั้งตัวด้วยครับ โอ้นี่ไงเจอกระดูกแล้วสวยโอเค ของเล่นคืออะไรเนี่ยดิยังไม่รู้เลย ของเล่นผมยังไม่รู้เลย กระจกหรือเปล่าอ่ะ ใช่ป่ะ โอ้กระจกไม่ใช่ครับ เอ่อของเล่นเหรอ เฮ้ย อ๋อของเล่นเป็นการ์ดครับโอเค ผีอยู่ โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้เราก็เจอผีนักดนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคเขาอยู่ตรงนี้อ่าโอเคมี freezing นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น freezing จริงหรือเปล่า เราต้องมา test ครับตอนนี้ผมจะเอากางเขน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอากล้องก่อนครับ เอากล้องแล้วก็อ่า spirit box ghost writing นะครับ ไปเลย ค่อยๆเอาไปทีละอย่างผมจะเช็ค ghost orb ก่อน เพราะว่าผมจะดู The Mimic ตัวแรกเลยครับ เขาอยู่เนี่ยแหละ ปิดไฟโอเค อ่าผมไม่เห็น Ghost Orb นะครับ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าน่าจะอยู่แหละ Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? ไม่ตอบนะครับ โอเค เอ่อวางประมาณนี้แล้วกัน อ่า เอ่อ Phantom ไม่ใช่นะครับตัวนี้โอเค Phantom ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องรอเขาจับประตู Are you here? Are you close? Where are you? Are you here? Are you close? Are you here? ไม่ตอบน่าน่าจะไม่มีนะ ตัวนี้ไม่น่ามีไม่น่ามี โอเค Ghost Orb ก็ไม่มีนะเขาอยู่นี่แหละครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ตัด Mimic ไปเลยครับ ต้องรอเขาจับประตูอ่ะผมจะดู fingerprint นะครับ fingerprint เนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว fingerprint spirit box แต่แต่แกไม่ตอบนะน่าจะไม่มีครับ เอ่อผมจะเอากางเขนมากันเหนียวไว้เลย แล้วก็ เอ่ออ๋อมี parabolic ใช่ป่ะงั้นเราก็เช็คเลยครับ ตอนนี้ค่าสติเหลือเอ่อเจ็ดสิบแล้วอ่า เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับ ก็คือวางไปในห้องผีนั่นแหละ โอเค ต้องวางแบบประมาณนี้ครับ แต่มันอาจจะหลบได้นะ อ่า มันอาจจะยากครับ ต้องวางแบบประมาณเนี้ย อ่า โอเค อะไรอะ โอ้ my god มันระเบิดหลอดไฟแล้ว ฉลาดนะเราอะ เป็นผีที่ เป็นผีที่ฉลาดเอาเรื่องเลยครับ โอเค คุยสิ แน่จริงอะ ยังไม่เจอหลักฐานนะครับตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เขาจับประตูเว้ย ผมจะดู fingerprint อ่า เงียบครับ โอเค เขาคุยแล้ว โอเค เอ่อ หึเคาะหน้าต่างเหรอ ใช่ไหม โอ้เอ้ย โอบาเกะ โอบาเกะ โอเค รู้เรื่อง โอเคนะครับ ก็เกมนี้เป็นโอบาเกะนะครับ โอเคเนาะ รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปเลยครับ อ่า มา ชัดเจนครับ เห็นไหม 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 ถ่ายเลย นี่นะฮะ อ่า บานอื่นมีไหมเนี่ย โอเคครับ นี่ โอเค มีบานเดียวเนาะ ตอนนี้เหลือกางเขนนะครับ ซึ่งกางเขนเนี่ยยาก ผมพูดเลยครับ มันยากมาก เราต้องเล่นการ์ดครับตอนนี้ เราแต่แต่ว่าเราต้อง เอ่อ มาเป็นควันนะครับตัวนี้ โอเค เราต้องเล่นการ์ด อืม เล่นการ์ดนะ แล้วก็ เหลือกี่เฟรมเนี่ย เหลือห้าเฟรมครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปหยิบเกลือมาครับ เพราะว่าเราจะ เราต้องปั๊มรูปแล้ว ต้องปั๊มรูปครับ เอาเกลือมาโรย โอเค ตอนนี้ค่าสติเหลือที่หกสิบสองนะครับ เอาจริงๆเราก็ใช้เวลาตรงนี้ในการถ่ายรูปก็ได้นะ แต่ถ้า เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเพื่อน เหยียบเหยียบเหยียบเร็ว เอ้ยตรงนี้ด้วยเหยียบเร็ว โอ้โหเหลือกองเดียวโอ้โห เอาเรื่อง โอเคครับ อ่าอ่าพอละพอละโอเค เคาะหน้าต่างนะครับ เหลือกางเขนอ่ะทีนี้เราก็ต้อง เราต้องรอนิดนึงครับ แต่การจู๊ของผมอาจจะยากลำบากนิดนึงเพราะว่าเขาอ่าระเบิดหลอดไฟข้างหน้าครับ เฮ้ย มันดอดว่ะ ไปเกิดข้างหน้าแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็ปล่อยเขาไปก่อน เขาย้ายเหมือนจะไปข้างหน้าครับ โอเค ขึ้นไปแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราย้ายกางเขนนิดนึง เขาเกิดเขาไปเกิดข้างหน้าเหมือนจะไปข้างหน้าโอเค วางไปเลยครับ อ่าสองอัน มันยากครับผมพูดเลยด่านเนี้ยกางเขนอ่ะแล้วมันมี quest ไง ถ้าไม่มี quest ผม dodge ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมบอกให้ ผม dodge เลยอ่ะผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้น dodge ก็คือ dodge อ่ะ อุ้ย อีเวนต์โหดมากช็อตนี้ ตกใจหมด สักพักแม่งมาเกิดตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จุกได้นะครับเดี๋ยวเราจะจะจุกตรงนี้กัน อยากจุกตรงนี้ได้ แต่ต้องสังเกตการอ่ากางเขนนิดนึงครับ ต้องสังเกตการนิดนึง แต่อย่ามาเกิดทับตัวนะเว้ย ขอแค่นี้แหละ อ้าว ติดสักอันหนึ่งก็ดี แต่ถ้ามันไปเกิดเหมือนเหมือนรู้สึกว่ามันจะไปเกิดตรงห้องโถงเลยครับ ห้องโถงอะ รู้สึกแบบนั้น แต่ต้อง ต้องรอดูไปเลยครับ มันยากถ้าเป็นกางเขน tier สอง tier สามอะ อ๋อเขาอยู่ข้างหน้าโอเค อยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากางเขนจะกันได้หรือไม่ คือการ์ดเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้วเพราะว่ามันล่าแล้วครับ ลองเดียว อ่าอีเวนต์วะ ปิดทำไมเนี่ยหนีไม่ได้นะถ้าจะหนีอะ ยังอยู่ยังอยู่อ่าไปแล้วโอเค ผีชักกระตุกครับตัวนี้ เอ้า โอ้ my god แอบก่อนเลยแม่งปิดเบรกเกอร์ผม มันปิดเบรกเกอร์หรือมันอะไรเนี่ย โอ้โหมันปิด ฉลาดว่ะ แอบเลยครับ ผมบอกแล้วกางเขนยากด่านเนี้ย ยากยากยาก เพราะมันเกิดไปเรื่อยเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอคิดด่วน ผมอาจจะไม่เอากางเขนนะเพราะว่าทูบผมก็ไม่มีผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัว เออ อุปกรณ์ป้องกันตัวก็ไม่มีมันเสี่ยงมาก เอ่อ โอเคขึ้นไปเปิดไปก่อน อ่ามีตู้ให้แอบอยู่ครับข้างบน แบ้งฉลาดจัดปิดเบเกอร์ผมอะ โอเคครับ เอาแอบไม่ได้ฮัลโหลโอเค แอบมุมนี้ก็ได้มันไม่มันมาไม่ถึงหรอก แต่ไม่แน่ใจว่าล่าหรือยังนะครับเพราะว่ามันเปิดวิทยุมันเสียงดัง วิติดกางเขนแล้วสวยโอเค สวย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  สวยสวยสวย ฮะ วิล่าว่ะแอบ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  กางเขนติดแล้วครับแต่ต้องแอบ โอเคดีนะไม่ออกไป ออกไปตายแน่นอน อยู่ยังอะ อยู่แล้วครับโอเค ติดอันนึงนะครับ ไอ้กองไหนอะที่ผมถ่ายไปอะ เยี่ยมหมดยัง โอเคออกเลยครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นโอบาเกะนะครับชัดเจนชัดเจนเพราะว่ารอยนิ้วมืออ่ารอยนิ้วมือของเขาเป็น หกนิ้วอ่าโอเค อ่า quest ก็ผ่านหมดนะครับ แต่ไอของเล่นเนี่ยไม่ได้ของเล่นคือสำหรับผมอะ สำหรับผมนะของเล่นอะ ของเล่นเกมเนี้ยทุกอย่างเลย สำหรับผมอะมันเอาไว้คุมเกมครับ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเป็น Summoning Circle หรือว่าจะเป็นพวกอูจาครับผมจะเอาไว้คุมเกม หมดเลย เอาไว้แบบว่าบังคับล่าครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายอะไรแบบนี้แต่ว่าเกมเนี่ยมันไม่ต้องถึงมือไพ่เลยครับ ก็คือว่า อ่าผมโดนมาลดค่าสติรัวๆมันแห่มันอีเวนต์อะไรเงี้ยมันก็ เลยล่าโดยอ่าโดยที่ผมไม่ต้องเล่นของเล่นเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบมันนิ่ง มันนิ่งมันไม่ทำอะไร มันแอบอะไรเงี้ยเราก็ต้องอ่าใช้ไม้แข็งนะครับเราต้องกระตุ้นมันนะฮะให้มันล่าเรา อะไรแบบนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าการคุมเกม คุมเกมกับผีนะฮะ โอเคนะครับอ่าโอบาเกะอ่าโอเค ปลดล็อกอ่าปลดล็อก ไม้ขีดแล้วก็เทียนนะครับแต่เป็นเทียนหนึ่งอ่ารูปถ่ายก็เจ็ดสิบห้าดอลนะครับอ่าประมาณนี้ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็นสิบหกนาทีสิบสามวินาทีนะครับโอเค ability use เท่าไหร่เนี่ย ใช้ไปทั้งหมดสิบสามครั้งนะครับ event อ่าเจ็ดครั้งล่าไปทั้งหมดสามครั้งครับประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย